สวัสดีค่ะ ในบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ เราก็จะมาดูความเรียบร้อยดูแพะดูแกะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้แพะแกะของเราก็จะนอนช่วงเช้าๆ เพราะว่า ยุงมันเยอะนะคะ แล้วเขาจะไม่ค่อยได้นอนกลางคืนเขาก็จะหลับจะนอน แล้วเราก็จะมาให้อาหารไก่กันค่ะ นี่นะคะ อาหารของเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เลี้ยงแบบตามธรรมชาติไม่ใช้หัวอาหารนะคะ ก็จะให้เป็นข้าวเปลือกนะคะ ข้าวสารก็ไม่ค่อยได้ให้นะคะ เพราะว่า เราข้าวเปลือกมาทิ้งไว้ทิ้งไว้ใส่ ใส่ถังแล้วก็ให้เขาเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ นี่มันก็จะเลือกที่นอนไปทั่วเลยนะคะ ช่วงเช้าเราก็ยังมีกระถินอยู่นะคะนี่ ว่าจะให้ตอนเช้าก็เลยสงสารเขานะคะ ให้เขาได้พักผ่อนให้เขาได้หลับได้นอน ก็เลยยังไม่ให้นะคะ มันก็จะนอนอยู่ด้านในก็มีนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เลือกที่หลับที่นอนกัน ประมาณนี้เลยค่ะ รอเวลาที่เราจะให้อาหารให้เขาพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไป หาแนวอยู่แนวกิน ไปยาม อีหลงกันนะคะ อีหลงที่เราใส่ไว้นะคะ ใส่ไว้ในบ่อของเรานี่เองนะคะ ในสระของเราก็จะปลูกบัวนะคะ เมื่อก่อนเราชอบกินฝักบัวนะคะ ก็เลยเอามาปลูกนิดเดียวนะคะโหแป๊บเดียว มันกระจายเต็มเลย เต็มบ่อแล้วออกไปนาของเราอีกนะคะ ต้นบัว เพราะว่าที่นี่เราไม่ใช้สารเคมีนะคะ มันเป็นอยู่ใกล้สัตว์เลี้ยงเราก็เลยไม่เคยใช้ยา ฆ่ายาฆ่าอะไรนะคะ มันก็จะออกไป เต็มเลยนะคะ แต่ตอนนั้นเรากำลังปั้นคะนานะคะ เพราะว่าโละคันแทนาออก ก็เลยจะปั้นเป็นบ่อ เพราะว่าน้ำมันไม่อยู่นะคะ มันจะไหลลงมาตรงกลางหมด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อีหลงของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ใส่ไว้ไม่ได้มีเหยื่อไม่มีอะไรนะคะ แล้วแต่ ว่ามีจะมีปลาตัวไหนเข้าไปนะคะ แต่วันนี้แปลกๆนะคะท่านผู้ชม อีหลงเราล้มนะคะ ไม่รู้ปลามันชนปลามันดิ้นเกินไปหรือเปล่า แต่ไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่าโหไม่เหลือแล้วค่ะ มันล้มค่ะ น่าจะไม่อยู่แล้วนะคะ น่าจะเป็นปลาช่อนเข้าไปค่ะ โอ้ยยังอยู่นะคะ อยู่ค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ปลานิลมันตัวใหญ่ค่ะ มันเลยล้ม โอ้โห นี่เลยนะคะท่านผู้ชม ปลานิลค่ะปลานิลใหญ่ ใหญ่มาก โอ้ยโอ้ย พ่ออีแม่นะคะใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริงๆเห็นไหมคะ ใหญ่มากค่ะ ถ้าจะเป็นเพศผู้นะคะมันจะขึ้นมาขายวางไข่ วันนี้ก็ได้แนวอยากแนวกินอีกแล้วนะคะปลานิลหนึ่งตัวจ้า